วิเคราะห์เบื้องหลังศิลปอาชาซบภูมิใจไทย การตัดสินใจที่อาจทิ้งคำว่าสัจจะและกตัญญูไว้ข้างหลังหรือไม่ คือคำว่าสัจจะและกตัญญูเนี่ยนะครับเป็นคำสอนที่ชาวสุพรรณน่าจะรู้จักกันดีครับเป็นคติธรรมสำคัญ แล้วก็เป็นชื่อหนังสืออนุสรณ์ของบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ที่สะท้อนคุณธรรมที่ท่านยึดมั่นในชีวิตและงานการเมือง แต่ว่าในวันนี้มังกรสุพรรณถึงจุดเปลี่ยนครับเลือกตั้ง 69 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวราวุฒิศิลปอาชาทายาททางการเมืองของบรรหารศิลปอาชา ตัดสินใจทางยุทธศาสตร์นำทัพสมาชิกสสและแกนนำกลุ่มบ้านใหญ่สุพรรณบุรี ออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคที่พ่อของเขาได้สร้างรากฐานไว้กว่าครึ่งศตวรรษ เพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทย ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การย้ายพรรคตามฤดูการเลือกตั้งปกตินะครับแต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยที่พรรคขนาดกลาง สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และมีอำนาจต่อรอง ภายใต้กฎอย่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 และกติกาการเลือกตั้งที่ดูจะบีบคั้น การตัดสินใจทิ้งแบรนด์ที่เป็นมรดกทางสายเลือดเพื่อรักษาฟังก์ชันในการดูแลพื้นที่ ดูแลประชาชน สะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมทางการเมืองไทยครับว่าความอยู่รอดและการพัฒนาพื้นที่สำคัญกว่าอุดมการณ์และชื่อพรรคการเมืองหรือไม่ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าภายใต้โครงสร้างรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับปัจจุบันพรรคการเมืองขนาดเล็กถึงขนาดกลางเผชิญความยากลำบากในการขับเคลื่อนนโยบายครับวราวุฒิศิลปอาชาได้ชี้แจงอย่างชัดเจนเลยครับว่าตลอดระยะเวลากว่า 9 ปีที่ผ่านมาการทำงานในฐานะพรรคขนาดเล็กที่มีสสเพียง 10 ที่นั่งเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง นั่นคือการเกณฑ์จำนวนสสในการเสนอกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดให้การเสนอร่างพระราชบัญญัตินั้นต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมลงชื่อไม่น้อยกว่า 20 คนครับและด้วยจำนวนสสของพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีไม่ถึงเกณฑ์ดังกล่าวทำให้พรรคตกอยู่ในสภาวะเป็นใบ้ในทางนิติบัญญัติ คือไม่สามารถเสนอกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้ด้วยตัวเอง ต้องคอยวิ่งเต้นขอรายชื่อจากพรรคร่วมรัฐบาลอื่น หรือทำได้เพียงเป็นผู้ตามในการสนับสนุนร่างกฎหมายของพรรคใหญ่ สภาวะเช่นนี้กัดกร่อนความรู้สึกเป็นเจ้าของนโยบาย และลดทอนความสามารถในการสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม ขณะเดียวกันในมิติของฝ่ายบริหารนั้นการเป็นพรรคที่มีสส10 เสียงทำให้โควต้ารัฐมนตรีถูกจำกัดอยู่ที่1กระทรวงเท่านั้นครับการมีอำนาจบริหารเพียงกระทรวงเดียวเปรียบเสมือนการมีเครื่องมือที่ไม่ครบมือในการบริหารและพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีรวมไปถึงพื้นที่ฐานเสียงอื่นๆให้เจริญรุดหน้าได้ตามมาตรฐานที่บรรหารศิลปอาชาเคยทำเอาไว้วราวุธได้วิเคราะห์สถานการณ์และสรุปนะครับว่าการเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและดูแลกระทรวงเศรษฐกิจและสังคมหลายกระทรวงจะช่วยให้การทำงานประสานกันเป็นเนื้อเดียวกันการเชื่อมต่อเครือข่ายการทำงานกับภาครัฐผ่านกลไกของพรรคใหญ่จะช่วยให้การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติราคาพืชผลตกต่ำหรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สามารถทำได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่าการต่อสู้โดยลำพังในนามพรรคเล็ก ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 วันนั้นคือสัญญาณแรกแห่งความร่วมมือระหว่างวราวุธศิลปอาชาและพรรคภูมิใจไทยครับ โดยวราวุธนั้นได้นำสสสุพรรณบุรีปรากฏตัวร่วมรับประทานอาหารกับอนุทินชาญวีรกูลในวันประชุมใหญ่วิสามัญพรรคภูมิใจไทย เป็นการส่งสัญญาณดีลการเมืองที่ชัดเจนครับ ต่อมา 12 ธันวาคม 2568 มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร วราวุธและสส 9 คนยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา เพื่อให้ทันกรอบเวลาสังกัดพรรคใหม่ตามกฎหมาย 14 ธันวาคม 2568 วราวุธและคณะนำพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์บรรหารศิลปอาชาที่สุพรรณบุรี ประกาศขอขมาและชี้แจงเหตุผลในการหยุดพักชั่วคราว และ 15 ธันวาคม 2568 วราวุธก็นำทัพอดีต 10 สส และแกนนำสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยที่ทำการพรรคโดยมีอนุทินชาญวีรกูลให้การต้อนรับ ประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดของการย้ายพรรคครั้งนี้คือความกตัญญูและมรดกทางการเมืองของบรรหารศิลปอาชา ซึ่งเป็นดั่งพ่อของคนสุพรรณบุรีครับ เพื่อก้าวข้ามข้อครหานี้ วราวุธและแกนนำรุ่นเก่าอย่างประภัสร์โพธสุธนได้อธิบายครับว่าหากในอดีตนายบรรหารไม่กล้าตัดสินใจออกจากสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุ 18 ปี เพื่อไปแสวงโชคและสร้างตัวในกรุงเทพก็คงไม่มีนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ในวันนี้ การตัดสินใจของวราวุธจึงเปรียบเสมือนการออกเดินทางไปฝึกวิทยายุทธในยุทธจักรที่ใหญ่ขึ้น เพื่อสร้างความแข็งแกร่งแล้วนำกลับมาพัฒนาบ้านเกิด มากไปกว่านั้นครับวราวุธยังหยิบยกอมตะวาจาของเติ้งเสี่ยวผิงมาใช้เพื่อสื่อสารกับชาวบ้านว่าไม่ว่าจะสวมเสื้อสีอะไรขอให้สามารถทำงานแก้ปัญหาและนำงบประมาณมาลงพื้นที่ได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่ากันง่ายๆคือแมวเสียอะไรขอให้จับหนูได้ก็พอครับประภัสร์โพธสุธนใช้คำว่าขอหยุดพรรคชาติไทยพัฒนาชั่วคราวเพื่อไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาลไม่ใช่การยุบพรรคหรือทิ้งพรรคถาวรแต่เป็นยุทธวิธีทางทหารที่ต้องถอยเพื่อรุกในวันข้างหน้าการย้ายครั้งนี้ไม่ใช่การไปเพียงลำพังของวราวุธนะครับแต่ว่าเป็นการยกจังหวัดและพ่วงพันธมิตรจากจังหวัดอื่นไปด้วยทำให้พรรคภูมิใจไทยได้รับขุมทรัพย์ทางการเมืองชุดใหญ่ทั้งกลุ่มบ้านใหญ่สุพรรณบุรีกลุ่มบ้านใหญ่นครปฐมกลุ่มบ้านใหญ่ร้อยเอ็ดของอนุรักษ์จุรีมาศ นี่เป็นก้าวสำคัญของพรรคภูมิใจไทยครับในการสร้างซุปเปอร์พรรคนักวิเคราะห์การเมืองนั้นมองว่าปรากฏการณ์นี้คล้ายคลึงกับโมเดลไทยรักไทยที่เน้นการดึงกลุ่มก้อนทางการเมืองที่มีฐานเสียงเข้มแข็งในระดับท้องถิ่นเข้ามารวมกันเอาไว้ภูมิใจไทยไม่ได้ดึงแค่กลุ่มสุพรรณบุรีนะครับแต่ยังรวมถึงกลุ่มบ้านใหญ่ชลบุรีและระยองสนธยาคลุมปื้มปิยะปิตุเดชะซึ่งแสดงท่าทีเข้าร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยหรือกลุ่มสสจากพรรคอื่นที่มีการดึงตัวสสจากเพื่อไทยแล้วก็พรรคเล็กอื่นๆเข้าไปอย่างต่อเนื่องการรวมตัวกันของบ้านใหญ่เหล่านี้ภายใต้ร่มเงาของอนุทินชาญวีรกูลอาจทำให้คณิตศาสตร์ทางการเมืองในการเลือกตั้ง69เปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ติดตามข่าวเลือกตั้ง 69 กับสำนักข่าว Today แคมเปญ Point of No Return ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.